ตอนที่สามร้อยหกสิบหกจ่ายเงินเดี๋ยวนี้ห้ามติดหนี้ โจโจจ้องไปที่เขาอย่างเกรี้ยวกราดพลางยกมือขึ้นมาเท้าสะเอวและพูดว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆทำร้ายได้แม้กระทั่งเด็ก ขณะที่พูดเธอก็สะบัดข้อเท้าน้อยๆของเธอถ้าลุงยังกล้ารังแกเด็กอีกหนูจะจัดการกับลุงจนได้กลับไปเกิดใหม่เลยคอยดู เมื่อได้ยินเช่นนั้นความกลัวก็ปรากฏในแววตาของจูต้าเฟิงเล็กน้อยเขากอดขาที่เจ็บราวกับว่ากระดูกจะหักอยู่และจ้องมองไปยังโจโจอย่างไม่ละสายตา เด็กตัวแค่นี้แต่กลับมีพละกำลังมากถึงขนาดนี้ได้อย่างไร เมื่อเห็นว่าเขากลัวจริงๆแล้วโจโจจึงตะคอกออกมาเบาๆก่อนจะหันกลับไปดึงเด็กชายคนนั้นขึ้นมานายเป็นอะไรหรือเปล่า เด็กน้อยคนนั้นยังคงหวาดกลัวอยู่และยังเรียกสติกลับคืนมาไม่ได้เขาเพียงส่ายศีรษะอย่างโง่เขลาเท่านั้น คนอื่นๆที่อยู่ที่นั่นต่างก็มองภาพนี้อย่างลำบากใจเช่นกัน ในตอนที่พวกเขามาถึงที่นี่เมื่อวานนี้ก็เห็นว่าจูต้าเฟิงนั้นรักเด็กคนนี้มากแต่สุดท้ายเมื่อได้รับรู้ว่าเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของตัวเองจูต้าเฟิงก็เปลี่ยนไปทันที และแม้แต่เหล่าผู้ชายที่อยู่ที่นั่นต่างก็รับความเหยียดหยามแบบนี้ไม่ได้เช่นกันพวกเขาจึงไม่ได้พูดอะไรออกมา หากจะโทษก็ต้องโทษผู้เป็นพ่อเป็นแม่ที่ไม่มีความรับผิดชอบมากกว่า ผู้กำกับถอนหายใจออกมาอีกครั้งก่อนจะเดินเข้าไปพูดเกลี้ยกล่อมเขาอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจูต้าเฟิงก็ยอมขึ้นรถไปด้วยสีหน้าที่เย็นชาส่วนหลินหวานเองก็มีสีหน้าที่ดูจะตกใจไม่น้อยทรงผมของเธอดูยุ่งเหยิงไปหมดความสง่างามเมื่อวานนี้ได้หายไปจนหมดสิ้นแล้ว เธอมองไปยังอวีเจ๋อพลางกัดฟันแน่นเป็นเพราะเขาที่ทำให้เธอต้องกลายเป็นแบบนี้หากไม่ใช่เขาเธอก็คงไม่ถูกแฉแบบนี้หรอก เธอเชื่อว่าการถ่ายทอดสดเมื่อคืนนี้จะต้องเป็นฝีมือของอวีเจ๋ออย่างแน่นอน แค่ดูก็รู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่แต่อวีเจ๋อก็ไม่ได้สนใจเธอแต่อย่างใดเขาเพียงแค่ละสายตามองไปทางอื่นอย่างเฉยเมย สวรรค์ย่อมเห็นความเป็นไปของมนุษย์อย่างพวกเราดีเมื่อถึงเวลาเธอก็ต้องชดใช้ต่อสิ่งที่เธอได้ทำลงไปเอง แต่ฮั่วจี้อันไม่ใช่พ่อพระเหมือนกับเขาเด็กน้อยจ้องมองไปยังหลินหวานอย่างเกรี้ยวกราด จะมองอะไรนักหนาหากยังไม่หยุดมองเขาจะเรียกค่าเสียหายแล้วนะ เขาเรียกค่าเสียหายจนเธอไม่เหลือข้าวกินแม้แต่เม็ดเดียวจะขึ้นรถได้หรือยังจูต้าเฟิงพูดอย่างหมดความอดทนแววตาที่เขามองหลินหวานนั้นเต็มไปด้วยความเย็นชา หลินหวานหวาดกลัวจนสั่นไปทั้งตัวก่อนจะวิ่งหนีโดยที่ไม่รู้ตัวแต่ก็ถูกคนขับรถจับตัวเอาไว้ได้จากนั้นเธอก็ถูกโยนขึ้นรถไปเธอไร้หนทางที่จะหนีแล้ว โจโจมองไปที่ใบหน้าของเธอก่อนจะพยักหน้าอย่างพึงพอใจต่อไปในอนาคตคุณป้าคนนี้จะกลายเป็นคนยากจนทั้งยังต้องจำคุกอีกด้วย ใครใช้ให้เธอรังแกคนอื่นไปทั่วกันล่ะ เฮ้ย หลังจากที่พวกเขาจากไปแล้วบรรยากาศรอบๆก็เงียบสงัดไปครู่หนึ่ง โจโจเองก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกหนูน้อยลูบไปที่ท้องของตัวเองก่อนจะเงยหน้าไปมองผู้กำกับคุณลุงคนดีคะแล้วกับข้าวล่ะ ไหนบอกว่าจะให้ทานข้าวไม่ใช่หรือแล้วทำไมถึงยังไม่เริ่มอีกล่ะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นผู้กำกับจึงได้สติกลับมาไปไปไปกินข้าวกันเถอะครับ ยังไม่รู้ว่ารายการของเขายังจะมีตอนหน้าอีกหรือเปล่าผู้กำกับดูเคร่งเครียดไปเล็กน้อยแต่เมื่อเขามองไปยังความคิดเห็นบนหน้าจอก็เห็นว่าทุกคนกำลังขอร้องให้โจโจถ่ายทอดสดอยู่เขาจึงอดคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้จึงเดินเข้าไปถามโจโจว่าโจโจอยากได้เงินแบบนั่งอยู่เฉยๆไหม เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจโจก็หันกลับมาทันทีหนูน้อยเคี้ยวข้าวจนแก้มป่องก่อนจะพูดขึ้นว่าถ้าได้เงินให้หนูยืนก็ได้นะ เธอไม่กลัวว่าจะต้องเหนื่อยหรอกขอแค่เพียงได้เงินก็พอดูช่างเป็นแรงงานที่ดีอะไรเช่นนี้ ผู้กำกับยิ่งดีใจมากขึ้นกว่าเดิมถ้าอย่างนั้นเที่ยงวันพรุ่งนี้เรามาถ่ายทอดสดกันอีกนะเรามาดูดวงกันอีกครั้งดีไหม โจโจเริ่มลังเลเล็กน้อยแต่ว่าหนูสัญญากับคุณปู่หวังและคุณย่าหลิวเอาไว้แล้วว่าจะไปตรวจร่างกายให้พวกเขา ซึ่งเวลาอาจจะไม่พอได้ และเธอยังต้องกลับไปเรียนทำเค้กตอนค่ำอีกเพราะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของลุงปากไม่ดี ดังนั้นโจโจจึงหันไปมองกล้องก่อนจะพูดว่าทุกคนไปดูที่อารามซานชิงก็ได้นะคะอาจารย์ลุงหมิงทงของหนูอยู่ที่นั่นเขาดูดวงแม่นมากๆเลยนะคะ ชาวเน็ตที่ได้ยินเช่นนี้ต่างก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้พวกเขาจึงทำได้เพียงไปค้นหาข้อมูลของอารามซานชิงที่เธอกล่าวถึงเท่านั้น อาจารย์ของโจโจอย่างนั้นหรือถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเขาต้องเก่งกว่าโจโจสิพวกเขาจึงจะไปที่นั่นกันดู ฮัตชิว ที่อารามซานชิงในตอนนี้ อยู่ดีๆหมิงทงก็จามขึ้นมาเขาจึงนับนิ้วทำนายดูจากนั้นเขาก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ไอ้หยาช่วงนี้ชะตาโชคลาภของเขาก็ไม่เลวเหมือนกันนี่นา เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็หันไปมองยังกลางห้องโถงและพยักหน้าอย่างพึงพอใจโจโจไม่ได้โกหกเขาจริงๆด้วยอารามซานชิงไม่เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว